สวัสดีเจ้า วิถีบ้านๆสไตล์หนุงหนิงวันนี้ เดี๋ยวเราจะปากันไปแก่งผักสามสหาย แต่ก่อนที่เราจะไปแก่งผักนะเจ้าเราจะต้องไปช่วยกันเก็บผักกันก่อนปะเราไปช่วยกันเก็บผักเจ้า ป่าผักเสียงดาของแม่นะเจ้า มีแต่ยอดงามๆนี่เจ้ายอดนี่ก็งาม เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงเจ้า นี่ มียอดงามๆอวบๆตรงนั้นเลย นี่เจ้า มาช่วยกันเก็บผักก่อนนะเจ้า ฟ้ากับห้องละสีท่าฝนจะตก แต่ฟ้าห้องอีตึงวันน่ะเจ้า ตกเห็นน้อย หนตางยังมาตันเปียะย่างจอย นี่ งามเจ้า มงนี่นะเจ้าแม่ปลูกทั้งผักเสียงดาแล้วก็ ผักกูด ปลูกอย่างละน้อย เอาไว้เก็บกินเจ้า แต่ผักเสียงดานี่บางวันก็เก็บขายได้ แบ่งเป็นกำกำละสิบบาท เจ้า ผักกูดอยู่ตั้งเพ่ นี่ข้างหน้าเฮาผักเสียงดา เก็บเอาอย่างละน้อยนะเจ้าเอาผักหลายๆอย่าง มาแกงใส่กันเนาะ มันตึงล้ำเดี๋ยววันนี้จะไปแกงใส่ไข่ มาเก็บผักด้วยกันก่อนนะเจ้า ได้ผักมาแล้วเจ้าหนึ่งกำ ยอดงามนะเจ้า นี่เจ้า ตั้งลุ่มนะเจ้าตั้งลุ่มนี่มีผักก้มก่อ ก้มก่อของแม่ก็งามนะเจ้าเป็นพุ่มงาม มีอยู่สองสามกอ นี่เจ้า สวนผักแม่ข้างหัว กำลังเดินออกมาจากป่าผักเสียงดาตะกี้มาปาใส่ ดอกขาเจ้าโอ้ยเหมาะขนาดแก่งแค่นอ นี่โพนักเลยเจ้า ปลาก่อคาของแม่ ตั้งพุ่มใหญ่ๆฮะน่ะเจ้าเป็นพุ่ม ถั่วแปบ เอาไว้ยำ วัตถุดิบของเฮาเจ้า อย่างแรกเลยผักเสี้ยว ผักเสียงดาเจ้าตรงกลางเป็นผักเสียงดา ส่วนตรงหิมเจ้าเป็นผักหวาน เครื่องแกงของเฮาก็จะมีพริกหอมกระเทียมพริกเขาจะใจเป็นพริกแห้งเจ้า signature ของเฮาก็คือไข่ ใจเป็นไข่ไก่นะเจ้า น้ำปลาห้ากะปิเจ้าป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันตำเครื่องแกงเจ้า อย่างแรกเจ้าใส่เกลือป่น กระเทียมเจ้า ตำกระเทียมให้แล้วเลยนะเจ้า ตำกระเทียมแล้วแล้วก็ใส่พริกเลยเจ้า เอามาตำพริกกันต่อเลย พริกแห้งบ่ได้เอาไปตากแหมใหม่ มันจะเหนียวหน่อยนะเจ้า ใส่หอมแดงเจ้า ปาดใส่ไปจะอี้เนาะ แล้วก็ตำหมอกปอบุบบุบเนี่ยเจ้า มาให้มาดี ตำหมอกปอแตกๆนะเจ้า กะปิของเขาเจ้า ใส่น้อยเดียวปอ ใส่ลงไปเลยเจ้า ต่อด้วยน้ำปลาห้า น้ำปลาห้านี่เจ้า เราจะใส่สักสองจ้อนนะเจ้า อ้าว นี่เจ้าสวกๆมาให้แบบดี คือเครื่องแกงมันเข้ากันนะเจ้า กับนี่เขาก็ไปแกงด้วยกันเลยเจ้า น้ำเดือดดีแล้วนะเจ้า ใส่พริกแกง ละลายเลยเจ้า เดี๋ยวเราต่อด้วยน้ำล้างโคกนะเจ้า นี่เทลงไปเลย เจ้าอยู่ที่น้ำก้นโคก เดี๋ยวรอทำสักกำน้ำเดือดแล้วเราใส่ผักเจ้า น้ำแกงเดือดดีแล้ว ใส่ผักลงไปเลย ใส่ไปถึงสามอย่างพร้อมๆกันเลยนะเจ้า เดี๋ยวพอผักเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป ผักหมูเนี่ยสุกง่ายนะเจ้า ใจเวลาบ่เหมินกำเดียวเนี่ยเจ้า พอผักม่านละ เดี๋ยวเราตอกไข่ใส่ลงไปเลยเจ้า ผักม่านได้ตีแล้วนะเจ้า เราใส่ไข่ไก่ลงไปเลย เวลาเราใส่ไข่นะเจ้า เราจะยังบ่ก้นแต่เนาะ เดี๋ยวรอให้ไข่สุกสักน้อยหนึ่งเจ้า มันจะได้บ่ขาว ใส่ปีชูสักน้อยเจ้า ใส่น้อยเดียว ใส่ผงปรุงเห็นน้อย นี่เจ้าไข่ของเราใกล้สุกละ อันเนี้ยกลนได้แล้วเจ้า ผักนี่เขาจะบะแกงเหมือนนะ เพราะว่ามันจะกลิ่นบะล้ำ มันจะเปื่อยล่ำไป นี่สีน้ำแกงกับเหมาะขนาด ตักแกงกันเลย ตักแกงใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปะ เราไปกินข้าวใต้กัน แกงเขาแล้วแล้วนะเจ้า เขามากินข้าวใต้กัน เดี๋ยวน้องขอตักแบ่งใส่ถ้วยน้อยก่อนนะเจ้า นี่เนี่ยเลือกตักแบ่งใส่ถ้วยน้อยมาก่อน น้ำแกงนี่เข้มข้น ผักก็เป็นก้อนเลยนะ ตักบ่ค่อยขึ้นนะเจ้า โอ้ นี่เจ้า ไปตักน้ำแกงสักหน่อย เอาไว้ซด เอาไว้ซด ไผ่เกยกินพ่องเจ้า แกงผักสามสหาย ถ้ามีไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงกระจัดเปิงนะเจ้า แต่นี่ไข่มดแดงหายากแล้วเนาะ มันบ่ใจฤดูมันละบ่ใจหน้ามัน อืม กินข้าวด้วยกันค่ะ ไอ อืม เหมาะแต้ ซดน้ำแกงก่อนเลย เหมาะสุดๆ เจ้า ผักมันยาว เอามือม้วนก็ได้นะเจ้า แต่มันยังห้อนอยู่เนาะ แกงมันยังห้อนอยู่ เดี๋ยวน้องเอาจ้อนตักก่อน มากินด้วยกัน อืม ถ้าแกงผักนี่นะ เขาต้องกินฮ้อนๆจะยะ ล้ำนะเจ้า ถ้าละไว้มันก็ บ่ล้ำแล้วเนาะ มันก็จะจืดจะจางไป กินแกงฮ้อนๆเหมาะ อืม ถ้าชอบคลิปนี้นะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตัวนะเจ้า แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าสำหรับผู้ติดตามนะเจ้า ที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า